เอ้ยมึงเอ้ย
แพ็คคู่แล้ว
สวัสดีครับ กับพวกเรานะครับทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์เช่นเดิมนะครับ วันนี้เราก็มีคลิปปิดท้ายนะครับปี65นะครับมาคลิปแม่ดำครับวันนี้ ค่ากันเท่าไหร่ครับนะ450นะครับปลาช่อนก็ตั้งแต่ลูกป๊อกนะครับ ไซส์กลางจัมโบ้ครับวันนี้พวกเราทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์นะครับก็มากัน4หนุ่มด้วยกันนะครับอย่างที่เห็นนะครับน่าจะจำกันได้นะครับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับ วันนี้พวกเรากระดี่ซิ่งออนทัวร์จะมาปิดท้ายปีใหม่นะครับว่าเราจะได้ตัวกันเยอะไหมนะครับแล้วก็ปีหน้าเราจะมีคลิปเด็ดๆให้กับนานานะครับได้รับชมกันอีกนะครับ ใช่ไหมพี่ลี่
ครับผม
ครับพี่ต้นครับ
ครับผม
ครับอย่างเดียวนะครับสองคนนี้ไม่มีหลวมครับมีแต่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ หน้าผีหน้าผี ครับหน้าผีทำงานแล้วครับ โอ้ ว่าแล้วปาล์มอยู่เลาะตลิ่ง ตามมากัดเลย ไม่ได้งัดอะไรเลยอ่ะ โอ้ ใหญ่ๆเลยอ่ะ ตามแล้ว <laughs> มันไล่มันเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต้มนะครับ ใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง อ้วนเลย ปลาอ้วนมากเลย
กาสาบ้านเขา
ไอ้แต้มแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วแต้มแรกนี่เลยวะ นาทีอะ เต็มสีแดง ก็ดีก็ดี มาครับแต้มแรกครับ ปลาอ้วนดีวะ นี่ ครับไซส์อ้วนๆนะครับ
กิน ไม่มีตับ ไม่กลับเลย แปลกมากตอนนี้แปลกมาก ไม่เอาเลย
จะใบไม้
ปลาอะไรวะเดี๋ยวนี่ นึกว่าอะไรตาม
ได้กับใจเดียวกันเลย ใจเดียวกันหมดเลย
<laughs>
โอ้โห
โอ้โหสัตว์
เฮียดูเขาได้กันดิ ดูครับ
เอาอีกแล้วครับ แพ็คคู่แล้ว
เฮีย ใหญ่จัดตัวนี้
ต้นจัดไปแล้วครับ
โอ้ย
ใหญ่เท่ากระดอลูกชายเลยครับ
แหม ขำใหญ่ไวอ่ะ
ครับ แป้งสวยนะครับ
เอา ยกที ไม่ใช่นะครับ
อันนี้ผมไม่ได้หาบนะ นั่นไงไม้แรกกระโดดเลย
มันมีด้วยเนี่ย แต้มแรกครับ
ต้นจัดมาอีกแต้มแล้วครับ
แต้มที่สองครับผม
ตรงนี้ปลาค่อนข้างกินยาก
ทริปนี้ก็ปลากัดยากหน่อยนะครับ เราต้องขุดนะครับ นาลี่กำลังขุดอยู่นะครับ นาลี่ถึงก็สาย <laughs> หัวอะไรนาลี่
กัดยากมากครับ
เดี๋ยวปลากัด นู่นเขาเอาขึ้นครับ เขาขุดจนได้นะครับ แต่นาลี่ยังขุดมาเจอนะครับ เจอแต่แห้วนะครับ
ไม่เจอตัวเลยวันนี้ สายกับพงครับวันนี้ ช่อนไม่เอาเลยครับต้องไปกับพงนะครับ
เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปตีกระพงครับ ตอนเช้ามาที่ปลาช่อนก่อน
ไม่กิน ไม่กัด ไม่กัดเลย แปลกมาก ไม่เอาเลยไม่กัด
ใบไม้
กัดอยู่คนเดียว
ไอ้เก่ง ไอ้เก่งไม่เก่ง
ไปยืนอยู่ใส่กันเลยเนาะคนสิหมาน ยอด
ใส่แต้มกันนะ ครับมีโลครึ่งครับตัวนี้ครับ น้ำวิรัตครับน้ำวิรัต
จับจิตสัมผัสก็ได้เลยปากกัดบอกเลย
ของเขา
นี่เรียกปลา
เอาเลยเอาเร็วเอาแค่แล้วปลาอีกแล้วปลาช่อนไปแล้วนี่
นี่เรียกปลาเลย นี่ มานี่มานี่
ช้อนช้อนช้อนเหี้ยลุกดิ เป็นไงเป็นไง
มาแล้วหัวเลย
วันนี้วันนี้วันนี้
โอ้
มาวันนี้มา
แต้มแรกครับแต้มแรกครับผมมาแล้วครับหนึ่งแต้มตั้งแต่เช้า บนเยอะปลาเลยกลับให้ เอาเที่ยงหาย
นะครับฟังเยอะ
นี่ข้างฟังนะเนี่ย
เอาของเราเป็นอันเดียวหรอ
ปลาตัวสวยหรอ โอ้ย ไม่ต้องพูด
คอยทั้งแห้งทั้งยุดให้มันกัด
แต่ก็
อะไรครับ
โอ้
แต้มสี่ครับแต้มสี่ แต้มสี่ครับ
เออ
แต้มสี่ครับน้ำไรครับแต้มสี่ครับ แต้มสี่ครับแต้มสี่
แต้มแรกครับแต้มแรก
ครับวันนี้ก็ได้เวลา ครับก็ตอนนี้ก็5:30ครับก็คลิปนี้ก็ปิดท้ายนะครับ คลิปคุดนะครับ ปลาค่อนข้างที่จะกัดยากนิดนึงอีกอย่างหนึ่งนะครับทีมงานเราก็มีธุระนะครับที่จะไปต่ออีกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ได้คนละ3แต้ม4แต้มครับไซโลละระดับคลิปหน้าดำครับ ก็ฝากติดตามรับชมพวกเราด้วยนะครับ เราจะไปปลากระพงกันต่อนะครับ โอเคสวัสดีครับ